เมื่อเดินทางเข้าสู่เมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์และโบราณสถานที่ยังคงเป็นที่รู้จักของชาวโลกในนามพระปรางสามยอดที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งไม่ใช่เพียงความเก่าแก่ของที่นี่เท่านั้น เมืองลพบุรีนั้นยังเป็นเมืองที่มีพระเกจิอาจารย์หลายรูป ที่เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั่วไป และในวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนาน จะนำท่านผู้ชมไปกราบนมัสการหลวงพ่อฟักภัททจารีแห่งวัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นพระเถระเจริญด้วยอายุพรรษา มีศีลาจารวัตรอัธยาศัยเยือกเย็นสงบ มีเมตตากรุณาประจำใจเป็นที่เคารพเลื่อมใสของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย หลวงพ่อฟักนั้นท่านมีนามเดิมว่าฟักสิงห์ทองเป็นบุตรของนายชมและนางกลิกสิงห์ทอง ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2460 ที่บ้านบางขุนพรหมอำเภอพระนคร กรุงเทพมหานคร มีพี่น้องสองคนโดยท่านเป็นคนโต และมีน้องชายอีกหนึ่งคน เมื่อโตขึ้นท่านก็ได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนประถมสังเวชวิทยารามต่อมาก็ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนนันทนศึกษาจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่2หลังจากนั้นก็ได้เข้ารับราชการที่โรงงานฝิ่นหลวงจวบจนกระทั่งอายุได้35 ปี ก็มานึกว่าตนเองยังไม่ได้บวชเรียนตามพระพุทธศาสนาเพราะว่าโดยปกติแล้ว บรรดาชาวพุทธทั่วไปเมื่ออายุครบ20 ปีบริบูรณ์แล้วก็จะต้องบวชเพื่อให้พ่อแม่ได้เห็นชายผ้าเหลือง ดังนั้นจึงได้ขอลาบวชจากทางราชการเป็นเวลา3 เดือน จากการที่ได้ยื่นหนังสือขอลาบวช3 เดือนนั้นก็ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากทางราชการอีกด้วย แต่ว่าทางเจ้านายบอกว่าขอให้ครบการลาบวชเสียก่อนค่อยทำหนังสือลาออกในภายหลัง ดังนั้นจึงขอลาบวชเพียง3 เดือนหลังจากที่ได้ลาบวชครบ3 เดือนแล้วก็เลยขอลาออกจากทางราชการไปเลย หลวงพ่อฟักได้ทำการอุปสมบทเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2495 ที่วัดเทพกรบางพลัด เขตบางกอกน้อยจังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น โดยมีพระเทพเวทีวัดสามพระยาเป็นพระอุปชา พระปรากรมมุนีเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอธิการสุดใจเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าภัททจารี หลังจากที่ได้อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ประจำพรรษาอยู่ที่วัดจอมสุดารามหรือว่าวัดไพรงามใกล้สถานีรถไฟสามเสนกรุงเทพมหานคร ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนั้นเพียงพรรษาเดียว ก็ได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อีก1 พรรษา แล้วจากนั้นจึงได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เมื่อท่านได้มาจำพรรษาที่วัดเขาวงพระจันทร์หลวงพ่อฟักได้พำนักอยู่เพียงลำพังปฏิบัติกิจของสงฆ์อย่างครบถ้วนนอกจากนั้นท่านได้เริ่มพัฒนาที่อยู่ที่อาศัยของท่านตลอดจนวัตถุต่างๆจนวัดเจริญขึ้นมาตามลำดับ เพียงไม่กี่ปีที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่บริเวณวัดเขาวงพระจันทร์เปลี่ยนแปลงไปมากสถานที่เคยเป็นป่ารกกลับสะอาดเรียบร้อยทำให้ประชาชนที่เคยไปที่วัดนั้นแปลกใจไปตามๆกันในช่วงเดือน3ขึ้น3ค่ำและเดือน4ขึ้น4ค่ำถ้าตรงกับวันตรุษจีนท่านจะจัดงานประจำปีขึ้นเป็นประจำซึ่งก็จะมีชาวจีนจากทั่วสารทิศพร้อมทั้งประชาชนชาวไทยทั้งหลายพากันไปเที่ยวขึ้นไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทที่บนยอดเขาวงพระจันทร์ ซึ่งก็มีประวัติอย่างลึกซึ้งมาตั้งแต่สมัยโบราณชาวจีนมักจะไปกราบไหว้ปีละครั้งนอกจากนี้ก็ยังมีพระธุดงค์ได้เดินทางมาปักกลดในบริเวณวัดนับเป็นร้อยๆรูป ซึ่งหลวงพ่อฟักท่านจะนำอาหารมังสวิรัติไปถวาย ปกติท่านจะฉันแต่อาหารมังสวิรัติและใครได้มีโอกาสไปกราบนมัสการท่านท่านก็จะมีอาหารมังสวิรัติคอยต้อนรับอยู่ไม่ได้ขาด หลวงพ่อฟักท่านเป็นพระที่ไม่คุยโวโอ้อวด แต่ท่านมีดีหลายอย่างใครก็ตามเมื่อมาคุยกับท่านทำให้สบายใจขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อฟักยังมีเมตตาต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าท่านมีโอกาสไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์จะเห็นได้ว่าในบริเวณที่หลวงพ่อฟักพำนักอยู่นั้นมีไก่มีนกมีสุนัขมีแมวมากมายหลวงพ่อท่านไม่ได้เลี้ยงแต่ว่ามีคนนำเอามาปล่อยไว้ในวัดท่านก็จำเป็นต้องเลี้ยงดูบรรดาสัตว์เหล่านั้น เวลาสัตว์เจ็บป่วยท่านก็จะพยายามรักษาเป็นอย่างดีเพื่อช่วยชีวิตสัตว์เหล่านั้นไว้ถ้าอาการหนักก็จะให้ศิษย์นำเอาไปหาหมอหลวงพ่อฟักบอกว่าเขามาอาศัยเราแล้วเราก็ต้องช่วยเขาบรรดาสัตว์เหล่านั้นก็มีชีวิตเหมือนกัน ซึ่งในช่วงหลวงพ่อฟักอยู่ในพรรษาที่สองท่านก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานของท่านไว้3ประการด้วยกันคือ 1. ท่านจะไม่นอน 2. ท่านจะฉันอาหารมังสวิรัติตลอดไป 3. ท่านจะขอบวชตลอดชีวิตและขอตายในผ้าเหลือง หลายคนแปลกใจว่าทำไมหลวงพ่อฟักถึงตั้งจิตอธิษฐานว่าจะไม่นอน ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่มีโอกาสได้หลับเลยหรือ ท่านไม่ได้หลับนอนอย่างคนทั่วไปหรือปกติพระทั่วไปจำวัด แต่ที่จำวัดหรือที่นอนของหลวงพ่อฟักนั้นจะเป็นห้องกว้าง1 เมตรเศษมีอาสนะนั่ง1ตัวไม่มีอาสนะนอนเวลาท่านจะหลับท่านก็จะนั่งบนอาสนะนั้นแล้วก็หลับไป ท่านได้ปฏิบัติเช่นนี้นับเวลาได้58 ปีแล้วซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกอย่างหนึ่งของท่าน ท่านผู้ชมครับและที่วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนี้หลวงพ่อโอภาสีท่านได้เคยธุดงค์มาบ่อยๆ ทำให้หลวงพ่อฟักได้มีโอกาสใกล้ชิดและก็ฝากตัวเป็นศิษย์
ไอ้ความประทับใจเนี่ยมันคุยกันยากนะเพราะความพอใจมันในสิ่งที่เป็นจริงนี่มันมีอยู่มากนะ เราต้องเห็นว่าท่านแปลกประหลาดแล้วจริงโอ้โหท่านสารพัดนะโยม ท่านปาฏิหาริย์ให้ดูนี่ สารพัดที่จะพรรณนาเลยโยมฉันเห็นกับตาและยิ่งท่านมาอยู่ที่เขาวงนะ ตอนท่านมาเขาวงท่านพักนะ ท่านพักบนยอดเขา2 ครั้ง ค้างคืนบนยอดเขา2 ครั้งแล้วมาข้างล่างนี่4 ครั้งแต่ไม่พัก แล้วตอนพักนั้นฉันอยู่กับท่าน2 องค์โดยเฉพาะเลย ประหลาดที่สุดแต่เรื่องที่เล่ากันแล้วมันลำบากเหลือที่จะพรรณนาละอย่างนี้ท่านจะแสดงอะไรให้ดูนะท่านก็แสดงสิ่งแปลกๆให้ท่านนั่งนั่งเขาบอกฟัก กระจงมันเลาะมันเดินอยู่ในถ้ำกระจงมันเดินอยู่ในถ้ำไอ้ห้องที่เรานั่งกับบนถ้ำมันอยู่คนละที่นะโยม ไอ้เราไอ้ท่านเห็นได้ไงแล้วเราก็อยู่บนนี้เราก็นึกนะ ฟัก อยากรู้อะไรแปลกๆไหม ท่านก็ให้ดูทีโยม โดยท่านหยิบปั๊บมันหยิบปุ๊บมันเป็นหมดอ่ะแล้วเราจะไปคุยอย่างนี้คนเขาไม่รู้ไม่เห็นเขาก็ไม่เชื่อคนที่เห็นที่จะรู้ว่าท่านปาฏิหาริย์ได้ และไอ้ของที่ท่านคาดเอวมานะ4 เส้นนะโยมคาดเอวมาแล้วใช้เป็นไส้หมูนะท่านบอกฟัก นี่ผูกมาฟัก โอภาสีไม่ต้องแก้ท่านนะ บอกฟักให้ดูนะ รุด มันหมุนดูออกไปได้ท่านลองมาผูกนะผูกแล้วรุดมันยิ่งแน่นใหญ่พอเราผูกแล้วไปรัดกันก็แน่นใช่ไหมของท่านทุกปมไม่ได้แก้เลยอันฉันได้เห็นปาฏิหาริย์เนี่ยมากที่สุดเลยฉันอยู่กับท่านตั้งแต่4 ทุ่มจนกระทั่งตี 4แล้วไม่ได้หยุดรายการเลย ทั้งพูดทั้งทำให้ดูเลยแล้วพระราชทานสังฆติด้วยนะให้สังฆติบอกฟักสังฆติเอามาด้วยนะมันไม่เห็นไงหรอก ร่วงมาเป็นสังฆติเลยโยมสวยยี่ผ้าชิ้นนั้นน่ะ แล้วก็ท่านก็บอกฟักพลาดที่พลาดเราก็ไม่กล้าพลาดนะท่านก็ไม่ได้พลาดเราจะไม่พลาดไงก็เลยวางไว้บนตักท่านบอกฟักสังฆตินี่ถ้าเวลาหนาวคลุมที่สะกันหนาวได้ท่านบอก
ท่านผู้ชมคงทราบสำหรับปฏิปทาประวัติของหลวงพ่อโอภาสีดีว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไร ซึ่งหลวงพ่อฟักท่านก็เจริญรอยตามแนวทางของหลวงพ่อโอภาสีทุกอย่าง ปฏิปทาของหลวงพ่อฟักก็มีบ้างพอสมควรแต่ว่าท่านไม่คุยโอ้อวดในความพิเศษของท่านเมื่อบรรดาศิษย์ได้ซักถามเรื่องราวต่างๆของท่าน ทางด้านการพัฒนาหลวงพ่อฟักได้สร้างศาลาพระขึ้นมีทั้งหมด164 องค์ เป็นพระปรางเชียงแสน ปางสุโขทัย ปางอู่ทอง เป็นพระสามสมัยขนาดหน้าตักกว้าง 16 นิ้วถึง 30 นิ้ว นอกจากนั้นก็ยังมีพระพุทธรูปยืนอีก 21 องค์ อยู่ในศาลาพระหรือศาลารับแขก ซึ่งประมาณค่ามิได้ ต่อมาท่านได้สร้างวิหารเดิมขึ้นมาใหม่ พอท่านเริ่มสร้างวางโครงเท่านั้นเอง ก็ได้มีนายตำรวจระดับนายพลได้มาขอเป็นเจ้าภาพสร้างโรงครัว สร้างมณฑปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระทันตธาตุอีกหนึ่งองค์ ในมณฑปนั้นเก็บของมีค่ามากมาย ประเภทวัตถุโบราณไม่สามารถประมาณค่าได้ และต่อมาได้สร้างปราสาทถวายเทพหรือศาลาเทพ
เนี่ยเหรอโอ้ยตรงนี้ทำหลายอย่างสร้างศาลา ศาลาที่ยังค้างอยู่เสร็จ แล้วก็ไปสร้างที่พักพระธุดงค์ที่พักพระธุดงค์นี่ก็ 3-4 จุดก็เสร็จหมดแล้วได้ พักพระพักได้ประมาณ300 กว่าองค์ทั้งหมดนะ เรียบร้อยแล้วก็ทำ พื้นที่สถานที่จัดสถานที่ทั้งหมด ต่อมาก็มาทำซุ้มประตู สร้าง สถานที่ตั้งพระปิยะ และเกจิอาจารย์อีกห้าองค์ แล้วก็ โอ้ยหลายอย่างและกำลังจะทำศาลาใหญ่เป็นศาลาอเนกประสงค์นะ ก็คิดว่าจะสร้างไม้สักทั้งหลังเลยเพราะญาติโยมเขาช่วยอยู่แล้ว
พ่อคิดว่าหลวงพ่อจะสร้างอะไรต่ออีกไหมครับ
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่โตเลยเรื่องนี้เรื่องใหญ่โตมากเพราะมันยอดเขา นี่ ข้าหลวงคนเก่านะมนุษย์
อ่าฮะ
เขาเป็นประธานฝ่ายพัฒนา แล้วก็จัดตั้งเวลานี้บนยอดเขาบางส่วนรื้อหมดแล้วนะ รื้อไปตั้ง 40% แล้ว ยังไม่ทันได้เงินเลยท่านก็รื้อซะแล้วก็ไม่รู้จะว่าไงท่านหรอกเพราะว่า ไอ้เงินมันก็ต้องใช้ประมาณต้อง200 ถึง 300 ล้านน่ะ ไอ้ที่ว่านี่เพราะอะไร เพราะไอ้วัสดุก่อสร้างราคามันไม่เท่าไหร่หรอก
ค่าขนส่ง
พินโยเป็นคนเขียนแบบให้นะพินโยที่เป็นช่างของพระเทพอ่ะ เป็นคนออกแบบให้เขาบอกตรงอาถ้าทำข้างล่างนี่ผมกะ8 ล้านถึง10 ล้านเท่านั้นสำเร็จแต่นี่ทำบนยอดเขามันต้องว่ากันเป็นร้อยร้อยล้าน เพราะว่าค่าจ้างโยมคิดนะสมมุติว่าทราย คิวหนึ่ง250 บาท ต่อทราย50 ปี๊บนะ ทราย50 ปี๊บ250 บาทแต่ค่าจ้างขนขึ้นนี่ปี๊บละ100นะโยม50 ปี๊บนี่เข้าไป 5,000 แล้วโยมคิดสิกี่ร้อยเท่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไอ้คนที่บอกโอ้โหทำไมต้องสร้าง200-300 ล้านนี่เพราะไอ้วัสดุขนส่งอ่ะ มันตั้ง100-200% นะโยม
ที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ตลอดเวลาที่หลวงพ่อฟักมาจำพรรษาจนถึงปัจจุบันงานด้านการพัฒนาท่านไม่เคยบอกบุญเรี่ยไรใครหรือจัดทอดผ้าป่าใดๆทั้งสิ้นหลวงพ่อฟักจะทำการก่อสร้างสิ่งใดขึ้นเพียงแต่ท่านวางโครงการขึ้นมาก็จะมีผู้ใจบุญมาร่วมบริจาคหรือบางท่านจะมาเป็นเจ้าภาพสร้างให้ท่านเลยทันทีโดยเฉพาะศิษย์ของท่านซึ่งมีอยู่มากมาย
เวลาเนี่ยโบราณวัตถุนะเรียงเสร็จแล้ว ท่านมีตกแต่งนิดหน่อย ยังอยู่ก็พิพิธภัณฑ์พระเครื่องชั้นที่หนึ่งโบราณวัตถุชั้นที่สองพิพิธภัณฑ์พระเครื่องชั้นที่สามนี่วัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเราไม่โชว์เราโชว์สองชั้น พระเครื่องยังไม่ได้เรียงไว้เรียงเสร็จแล้วมาอีกทีนะสวยจริงๆไปดูดีกว่าไป เนี่ยข้างบนนี่7,000 กว่าปี อันนี้700 กว่าปี นี่ตั้งแต่1,200 ปีถึง1,900 ปีโยม พวกปั้นดินเผา เยอะนะโยมปกติวัตถุโบราณเขาเรียงกันนี่ เขาเรียงกันห่างๆเพราะของมันน้อยชั้นนี้มันเยอะน่ะ เนี่ยมันสุโขทัยนี่ซ้อนกัน อันนี้ก็มีแต่พระ อันนี้ก็พระ เป็นพวกพระบูชา ทำสวยๆหน่อย อันนี้ของเก่านั่นเลยโยม ทำด้วยไม้สัก อันนี้ท่านจะ
อ๋อนี่เป็นไม้สักเหรอครับ
ไม้สักทั้งนั้น
ผมนึกว่าเป็นปูน
จะแจกเฉพาะคหบดีนะ ที่เป็นผู้ใหญ่แจก ไม้สักแกะ อันนี้ยังไม่ได้เรียงพระเครื่อง สำหรับพระที่เรียงแล้วนี่จะเหลือเมื่อเหลือแล้วจะใส่โถแก้วทั้งหมด ประมาณ200โถ วางชั้นล่างข้างบนนั่นโชว์ก่อนเหลือโชว์จะใส่โถแก้วให้ดู เนี่ยทั้งนั้นเลย100 กว่ารูป ไว้ติดอาคารใหม่เสร็จแล้วก็ เนี่ยโยมครั้งนั้นน่ะ เปิดดูสักรูปก็ได้ อันนี้ภาพเขียน นี่ภาพเขียน อันโน้น นี่กล่องนี้ <laughs> พวกวัตถุโบราณนะ
ได้พระพุทธรูปข้างบนนี่แหละครับ
ก็มีใหม่บ้างเก่าบ้างโยม มันไม่มีที่จะโชว์โยมมันเต็มไปหมดนะ อันนี้พระองค์นี้เฉลิมชัยทรงสุขสร้าง
อ๋อครับ วันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หอเทพ
หอเทพนะครับ
พอวันพระทีก็จัดเครื่องถวายเทพ บนนี้ทั้งหมด สี่มุมวังสมเด็จพระนารายณ์โยมมันหายไป70 ปีแล้วไม่มีใครรู้ ฉันตามไปเอามาได้จากสุโขทัย ให้มัน ดูมัน300,000 4 องค์ เนื้อนี่เป็นนาคเลยนะโยมอันนี้เป็นนาคเลย แล้วก็ สวยงามที่สุดเลย
หลวงพ่อฟักเป็นพระที่ไม่มักใหญ่ไฟสูง ท่านจะอยู่ของท่านแบบสบายๆเป็นพระลูกวัดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นท่านไม่ต้องการตำแหน่งเจ้าอาวาสพระครูอุปัชฌาย์แต่อย่างใดทั้งสิ้นหลวงพ่อฟักบอกกับบรรดาลูกศิษย์หรือผู้ที่มาพบท่านว่าถ้าหากท่านต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ท่านไม่มาบวชเป็นพระหรอก ถ้าหากท่านเป็นฆราวาสท่านเป็นใหญ่เป็นโตไปนานแล้ว นั่นก็เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งของท่านปัจจุบันหลวงพ่อฟักอายุ 83 ปีท่านดูยังแข็งแรงและให้การต้อนรับผู้คนที่เข้าไปกราบนมัสการท่านอย่างไม่ขาดสายและณโอกาสนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานได้รับพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อฟักแห่งวัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีโดยพร้อมเพรียงกัน
ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งไรสมความปรารถนาท่านที่ประพฤติดีประพฤติชอบก็เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปคนที่ทำไม่ดีก็มันก็คงจะเลวลงนะไม่รู้จะว่ายังไงมันนะให้มันเลวลงเลวลงไปตามวาระของเขากันแล้วกันใครทำดีก็ได้ดีใครทำชั่วก็ได้ชั่วเอาละเป็นสุขเป็นสุขทั่วถึงกันเถิด